ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม ขอฟังธรรม จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของข่าว ที่เผยแพร่ออกไป ทางสื่อออนไลน์ เผยแพร่ออกไป ทางช่องข่าวต่างๆ ในประเทศไทยนะเจ้าค่ะ ไม่กี่วันมานี้ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ได้ถูกเผยแพร่ข่าวออกไป ในเรื่องของ พระคาถาพุทธจิตตะ แนวทางการสวดฟอกจิต และค่อนข้างเผยแพร่ออกไปในทางที่ไม่ดี เพราะว่าเขานั้น เผยแผ่ไปตามความไม่รู้ไม่เข้าใจของเขา จนเกิดเป็นกระแส ทุกคน ที่เขานั้นเป็นศิษยานุศิษย์ เป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง เขาก็เป็นห่วง ส่วนคนอื่น ที่เขาไม่รู้จัก เขาก็ตัดสินไปในด้านลบ ลูกจึงจะขอถึงพระพุทธองค์ โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ให้รู้แจ้งตามความเป็นจริง และจะได้ นำธรรมนี้ไปเผยแผ่ ให้ ญาติธรรม ญาติพี่น้องทั้งหลาย ได้ฟังได้ทำความเข้าใจ แล้วก็จะได้ เข้าใจสภาวธรรม ที่เกิดขึ้น ตามความเป็นจริงด้วย พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วละนะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จงตั้งใจทำความดีณปัจจุบันนั้นให้ดีที่สุด ถูกต้องที่สุด มากที่สุด แล้วก็ทำความดีนั้นไป ทำไปทำไปตามหน้าที่ ไม่ต้องคิดอะไรสนใจอะไรทั้งหมดละลูก ขอเพียงแค่ทำหน้าที่ให้ดีเป็นดันๆไป ทุกอย่างก็จะผ่านเป็นดันๆไปเหมือนกัน ในโลกใบนี้ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่า การทำดีหรอกลูก เพราะการทำความดี ย่อมจะนำมาซึ่งชัยชนะ ลูกเอ๋ย ผู้พิพากษาในจักรวาลคือกฎแห่งกรรม เขาเที่ยงธรรมอยู่เสมอ เมื่อเราทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องอยู่เสมอ ทางออกทางไปของเรา ก็ย่อมมี จงตั้งใจรักษาศีล จงตั้งใจฟังธรรม ตั้งใจฝึกสมาธิฝึกฝนปัญญาเถอะ แล้วลูกนั้น ก็จะขับเคลื่อนทุกอย่าง ให้หมุนไปได้ ฉะนั้นลูกเอ๋ย ลูกจงจำเอาไว้เถิดว่า ลูกนั้น เป็น บุคคลผู้ที่ ขับเคลื่อนเรือ สำเภาแก้วสำเภาทอง เรือสุวรรณหงส์แก้วสุวรรณหงส์ทอง ขับเคลื่อนมาสู่พระนิพพาน นำพาผู้โดยสารมากมาย ลูกนั้น จะได้จุดช่วยผู้คนทั้งหลายเหล่านั้นให้พ้นจากความทุกข์ ฉะนั้นลูกเอ๋ยการทำการใหญ่ ย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นธรรมดา การที่ลูกนั้น ผ่านพ้นอุปสรรคบททดสอบครั้งหนึ่ง จะทำให้ลูกแข็งแกร่ง